นิกเรียกพันนิก พันนิกมาเลยนิก มา น้องพัน
แม่เรียกให้ลงมากินส้มต
มากินส้มตำไทยนี่นิกมาอร่อย แล้วก็วางไว้ร้อยหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะจัดวันลอยกระทง
สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับ ในช่อง Tam_Rack วันนี้ครับมี น้องๆที่บ้าน จะมาปาร์ตี้กันนิดหน่อย เราจ้างแม่ครัวมาจาก ศรีสะเกษเลย เพื่อมาทำเมนูนี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวตามไปดูที่บ้านกันครับ ตอนเย็นว่า มีเมนูอะไรเสนอวันนี้ เดี๋ยวเจอกันครับ ถ่ายแล้วนะจ๊ะ
ทำไมต้องมาถ่ายนะด้วยล่ะ
ถ่ายทุกคนนะอันไหนไม่สวยค่อยตัดออก
น้ำตาลปี๊บก็ไม่มี น้ำตาลทรายมีใส่ ได้ไหม ไม่ได้เลยว่ะ เปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว
นี่เราโฆษณาให้
เราต้องอ้าปากแบบผู้ดีนะคะตอนชิม
ปลาร้าไม้ด้วยใช่ไหมเนี่ย
ไหมเหรอ อ่ะจานมาสิคะ มีไข่เค็มนะโห มาดิ มีมั้ย เดี๋ยวดูก่อน จะไปตบอีนิ่ม เหมือนหน้ามันให้จริงๆอะนะ
เรื่องอะไรวะ
หน้ามันไอ้นี่ดีอะหน้ามันแบบดังอะ หน้ามันสมควรดังอะวีเล่นบทตอแหล
อ่ะเขาเวีย
นิกเรียกพันนิก พันนิกมาเลยนิก มา น้องพัน แม่เรียกให้ลงมากินส้มต มากินส้มตำไทยนี่นิกมาอร่อย แล้วก็วางไว้ร้อยหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะจัดวันลอยกระทง
อะไรวะกูนึกกูนึกบอกว่าห้าสิบแล้วถูร้อยหนึ่งอ่ะ
ร้อยร้อยร้อย
เอาไปเอาละร้อยหนึ่งทำอะไรได้ไอ้ห้าสิบทำอะไรได้
ห้าสิบไม่พอ
แล้วเขาบอกจะซื้อไอติมถังนึงให้เด็ก
อะไร
ไม่ มันมีข้าวต้มก๋วยเตี๋ยวด้วย
มาไม่พอ
กลับบ้านถูกเปล่า
ใครอุ้ย
เผื่อหลงกระทง
อย่าไปกับกระทงนะจ๊ะนี่กันเหรอ
อร่อย
ฉันไม่เคย
บางมะยมอร่อย
ใครตบปากใครตบใครตบปาก
กินใบมะยมฉันเคยฉันเคยกินแต่ก้านมะยม
หลานผมวะ
แล้วแดง
ใครตบปาก
บอกว่าสวยทะลุแมสเอ๊ะ
ว่าอะไรล่ะ
เฮ้ยไม่เห็นเรียกไอ้ต้อนกินเลยวะ
ว่า
จริงๆมันให้มา
เป็นไงเกี๊ยว
ไม่เห็นเหรอเขาเลือกชุดคุยแล้วเขารอรับ
เป็นไงใบมันไง ออกป่ะ
ไม่รู้เลือกชุดไหน
หรือผงเหม็น
อะไรเหม็น
อะไรไหม
บอกใบมะยม
โอ้โหนี่นี่
โอ้โห กินหมดแล้วมีเป็ดแล้วก็ไข่เป็ดแล้วก็ไข่ไข่
ป้าปลาสลิดอะเด็ก
ข้าวไข่
ใช่
เออมาไม่ไข่
น้องในบ้าน
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เอาต้องกินไข่มันเลยไข่ก็มี
ไม่ได้ไม่ใช่สิ่งข้าวแกงนะ
หมดหมดเพลงเลยก็ได้นะ ส้มตำยั่วๆจ้ะ อืม สุดยอดแม่ครัวคนนี้ อืม เหรอ
ใบมะยมเมื่อกี้บอกว่าอร่อย
เพลงอะกินผัก
ทานที่เมื่อกี้บอกอร่อย
มันทำไม่อร่อยอย่างนั้นแหละถ้าบอกไม่อร่อยก็ทำไปกินอยู่นั่นแหละ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ไง เหรอ ไม่วะ
เออ
เองเองบอกว่าน้าน้า
ทอดแล้วเรื่องทั้งผัก
คนยังไงวะ เองหลอกน้าเหรอ